ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นโปร่งแสงของ
อ๋อ
SCG ค่ะก็จะแบ่งเป็นรุ่นแผ่นเรียบแล้วก็แผ่นลอนค่ะ
ครับ แบบนี้เลยเอ๊ะปกติเอาไว้ทำอะไรครับถ้าเป็นแผ่นนี้
ใช่ ส่วนใหญ่เป็นงานกันสาดนอกบ้าน โซนซักล้างหรือว่าจอดรถหน้าบ้านค่ะ
อ๋อ
โดยแต่ละรุ่นเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 รุ่นย่อยก็คือ
ครับ
Heat Shield และ UV Shield ค่ะ
ก็คือตัวนี้เลยถ้าเป็น Heat Shield
ใช่ เวลาเราสังเกตอะค่ะ ถ้าเป็น Heat Shield เนี่ย มันกันความร้อนมันจะมองแทบไม่ทะลุเลย
อ๋อไม่เห็นจริงไม่เห็น
ก็คือแผ่นเนี้ย แสงมันจะผ่านได้น้อยมาก กับอันนี้สำหรับลูกค้าที่อยากให้แสงผ่านเยอะจะเอาไว้ตากผ้านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่เห็น
ก็จะโปร่งหน่อยเป็น UV Shield ค่ะ แล้วก็
อืม
รูปแบบลอนก็ลักษณะเดียวกันก็คือมีทั้ง Heat Shield และ UV Shield เช่นกัน
ก็คือแตกต่างแค่เรียบกับตัวลอน
ถูกต้องค่ะ
เวลาใช้งานก็คือถ้าเราเลือกก็คือเราอยากจะให้มันเขาเรียกว่าทึบแสงนิดนึงก็ให้เลือกเป็นตัวนี้
Heat Shield ใช่ค่ะ
อ๋อคือตัวนี้กันความร้อนได้ดีด้วยเพราะมันทึบแสง
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันเป็นงานโปร่งแสงอยู่ค่ะ
อ๋อ
แต่แค่เป็นกันความร้อนด้วย
อ๋อ อ๋อก็คือตอบโจทย์แหละก็คือจะเป็นโรงจอดรถหรือว่าลานซักล้างก็ได้นะครับแต่ถ้าใครต้องการแสงเพิ่มขึ้นนิดนึง
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็เลือกเป็น UV Shield มันก็จะแผ่แสงผ่านได้เยอะ
ก็เลือกเป็นตัว นี้ และความร้อนก็คืออันนี้กันได้ดีกว่า
ก็เต็มที่ไปเลย <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคแต่ก็คือมีการเคลือบก็คือโพสเป็น UV
ใช่ค่ะ กัน UV ได้อย่างเดียวไม่ได้กันความร้อนแต่ถ้ารุ่นทึบก็คือจะกันได้ทั้งสองอย่าง
อ๋อ ก็คือ เอ๊ะงี้ทาง SCG ขายเป็นเฉพาะตัวเขาเรียกว่าวัสดุหรือว่ารับติดตั้งด้วย
ทั้งขายวัสดุแล้วก็มีรับติดตั้งด้วยค่ะ
พอจะมีราคาเบื้องต้นไหมครับว่า
ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาท ถ้าเป็น
ต่อตารางเมตร
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นแผ่นเรียบนี่ 5,000 กว่าบาท
แล้วอย่างตัววัสดุเขาครับตัวนี้มันเป็นโพลีคาร์บอเนตไหมหรือว่า
ไม่ใช่ค่ะ เป็นไฟเบอร์กลาสค่ะ
เป็นไฟเบอร์กลาส
ใช่ค่ะ
สวยงามมากเลยนะครับอันนี้ใครสนใจสำหรับใครที่ทำเป็นพื้นที่จอดรถเนาะลานซักล้างต่างๆก็เลือกสีเข้ากับสไตล์บ้านได้ด้วย
ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวเรียบหรือว่าตัวลอน
ค่ะ
อันนี้ผมว่าตอบโจทย์อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่เลยค่ะลอน FLOW รูปแบบไม่ได้เหมือนกับกระเบื้องลอนคู่นะคะ มันจะมีความพลิ้วกว่า
อ๋อปกติผมเห็นสมัยก่อนถ้าเราเป็นกระเบื้องลอนคู่เราอยากจะได้ช่องแสง
ค่ะ อ่าฮะอันนั้นต้องใช้รูปลอนเดียวกัน
เราก็ใช้เป็นตัวนี้ อ๋อ
ถ้าเป็นลอนคู่ก็ต้องใช้ลอนคู่ลอนมันถึงจะไป
อืม
ต่อกันได้แต่ถ้าอันนี้เป็นงานสร้างใหม่เลยค่ะ
อืมอืมอืม
เรือนเพาะชำหรืออะไรก็ได้ที่เราอยากทำ facade อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ต้องการความโปร่งแสง แล้วก็รูปลอนแบบนี้
อืม แล้วเรื่องความร้อนก็ดีกว่าด้วยดีกว่าใช้กระจก
ราคาจะย่อมเยากว่ากระจก
ย่อมเยาวกว่าด้วยถูกกว่าด้วย
ใช่ค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับพวกพื้นคอนกรีตค่ะ
อ่านี่น่าสนใจ
กระเบื้องคอนกรีต ใช่ค่ะ บล็อกพรุนสินค้า SCG ทั้งหมดเลยค่ะ
อืมอันนี้เห็นมีน้ำไหลแบบนี้แสดงว่าถ้าผมปูบล็อกแล้วฝนตกโอเคก็มีตัวกรองเรียบร้อย
ก็จะช่วย ระบายน้ำเพราะว่าบล็อกเนี่ยมีความพรุน
อ๋อแล้วก็ตัวถัดมานี้
ใช่ค่ะ กระเบื้องคอนกรีต SCG ค่ะกลุ่มงานคอนกรีตพวกนี้จะติดตั้งบนทราย
อืม
ในกรณีที่หน้างานลูกค้าเป็นดินก็ถมทรายความหนาสัก4เซน
เอ๊ะแล้วความแข็งแรงตัวเนี้ยถ้าผมเอาไปวางเป็นพื้นที่จอดรถเนี่ยพอไหวไหม
ค่ะ ได้ค่ะ แต่ว่าแค่เปลี่ยนวิธีการติดตั้งจากทรายๆเฉยๆต้องเป็นปูนทราย
อ๋อเป็นปูนทรายใส่ลงไปก็เพิ่มความแข็งแกร่งความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ แต่ว่าถ้าเราจะไปจอดรถข้างล่างมันควรเป็นปูนหรือว่าพื้นฐานที่แข็งแรง
มีน่าสนใจนะมีหลากหลายสี
ใช่ค่ะ
ให้เลือกมากเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ต่างกันที่ขนาด ความหนาใดๆเท่ากันหมดอยู่ที่ขนาดและลายอะค่ะต่างกัน
อ๋อ โอเค อืมอันนี้น่าสนใจมาก
ค่ะ
เห็นฉลุลายแบบนี้
ค่ะ
ปกติรั้วบ้านของเราก็จะเห็นแบบเรียบๆแต่ตัวนี้ก็คือเป็นฉลุลายอันนี้เป็นวัสดุอะไรครับ
อ่าฮะ ใช่ค่ะ เป็น smart board ค่ะ
สมาร์ทบอร์ด
ใช่สีขาว
อืม
จริงๆถ้าลูกค้าอยากเอาไปทาสีอย่างเงี้ยก็ทำได้ตามใจใช่ค่ะ
ครับ ทำได้เหมือนกันอ๋อแล้วอย่างนี้คือเวลาเราติดตั้งเนี้ยมันเป็นเซตแบบนี้เลยไหมหรือว่าผมต้องไปเจาะฉลุเองไม่ต้อง
ถูกต้องค่ะ มี
มีพร้อมเลย <laughs> มีพร้อมเลยใช่ไหม
มีฉลุไปแล้วค่ะใช่ค่ะใช่
ถือว่าสวยงามเป็นอีก ไอเดียหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วลายที่มีให้เลือกนี้นอกจากลายนี้
มีให้เลือกค่ะ
ลายนี้ก็สวยนะครับเป็นแนวตั้งเนาะใครที่ชอบแบบ
แต่
privacy นิดนึงก็เป็นตัวนี้
กลุ่มนี้ก็เป็น decorate ละค่ะ ถ้าอันนี้ที่โอเคยเห็นมันจะเลียนแบบเหล็ก
อ่า
beam
อืมอืม
ที่เราจะอยู่กรอบใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์
อ๋อ
ก็เลือกขนาดความสูงของปีกได้ว่าเราอยากเอาไปปิดหน้าบ้านเนี่ย
ครับ
ความสูงของอันนี้เท่าไหร่
อ๋อผมเคยเห็นละ
พอเวลาทาสีเหมือนเหล็ก มันก็จะเหมือนเหล็กเลย
เหมือนเหล็กเลยตัวนี้เนี่ยเหมือนกับ
ใช่ค่ะ C Channel
อ๋อเรียกว่า C-Channel นะครับก็คือเวลาที่ผมเห็นเขาก่อสร้างเหมือน
ใช่ค่ะ C Channel
facade ด้านหน้า
อ่าฮะ
เลียนแบบคล้ายๆเหล็กแต่เบากว่าเยอะเลย
ถูกต้องเหมือนที่เราปิดปลายสีเทาๆข้างหน้าเนี่ยค่ะ
เอ้า ตอนแรกนึกว่าเป็น
มันคืออันนี้
เหล็กจริงๆก็คือใช้เป็นตัวนี้เลยก็คือเป็น C-Channel
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วทาสีได้เหมือนปกติเลย
โดย ใช่ค่ะ ลูกค้าต้องเอาไปทาสีรองพื้นแล้วก็ทาสีต่อ
อ๋อโอเค
อยากได้สีอะไรก็ตามใจได้เลย
แล้วก็จะมีแบบรูปแบบอื่นด้วย
ค่ะ พวกนี้เป็นวัสดุตกแต่งเป็นเหมือนพวกบัวค่ะ แล้วแต่ว่าจะเอาไปทำพื้นที่ไหน
อ๋อ โอเค
ตรงนี้จะเป็นผนังชื่อ KMEW ค่ะใช่
อ๋อเคมิว อืม
ตัววัสดุข้างในเขาเนี่ยเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ค่ะ แต่ว่าเรามีการ coating หรือว่าเคลือบเซรามิกเพื่อทำให้เขาสามารถ clean ตัวเองได้ง่าย เวลาเอาไปใช้ภายนอกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม โหลักษณะเหมือนหินจริงๆเลยเนาะตัวนี้เนาะอันนี้ใช้สำหรับภายในอย่างเดียวไหมหรือว่าภายนอก
เป็นสินค้านำเข้าเลย ไม่ค่ะ ได้ภายในภายนอกได้หมดเลย
เพราะว่ากันน้ำอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์อยู่ตรงไหนก็ได้
ตรงนี้สวยถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ อันนี้เช่นเดียวกันไหมครับหรือว่าเป็น
ใช่ค่ะ เป็นงานตกแต่งทั้งหมด อันนี้พวกก็เป็นพวกบัวหรือว่า C-Channel ที่เราดูกันมาเมื่อสักครู่ใช่ค่ะ
อ๋อด้านหน้าเมื่อกี้
ตรงนี้ก็เป็นพวกกลุ่มระแนงอลูมิเนียมค่ะ
ก็คือใครที่ทำ facade เป็นระแนงอลูมิเนียม่
ใช
ด้านหน้าก็สามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมด
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เรียกว่าตอบโจทย์เรื่องของการ decorate บ้านทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุตกแต่งผนังเช่นกันค่ะ
อ๋อ
ชื่อตัว Modish-U
นี่ใช่ไหม อืมตอนแรกผมนึกว่าเป็นไม้
เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ค่ะ
โอ้โหแต่สีลักษณะเหมือนใกล้เคียงเลยนะครับ
ผนังตกแต่งใช่ค่ะ ใช้ได้ทั้งภายในและก็ภายนอกค่ะ
เหมือนกันก็คือตอบโจทย์การใช้งานเนาะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ลอนอย่างนี้สวยด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วฝั่งนี้ล่ะครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ decorate ทั่วไปเลยค่ะ จะมีตัว Modish-U มีตัวโมดิน่าค่ะ
โมดีน่าตัวนี้
ทุกอย่างก็เอาไปไว้สำหรับตกแต่งหมดเลย
ถือว่าตอบโจทย์การตกแต่งภายในบ้านและก็นอกบ้านทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ